ข้อที่ 13 นายเก่งและนายกล้านะคะ ขับรถจากเมือง A ไปเมือง B ด้วยเส้นทางเดียวกันโดยนายเก่งนะคะ ออกเดินทางก่อนนายกล้า แล้วก็หลังจากนั้นนะคะนายกล้าเนี่ยก็ขับรถ ไปทันแล้วก็แซงได้เมื่อเดินทาง ได้1/3ของระยะทางทั้งหมดนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมือง A ไปจนถึงเมือง B โอเคเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย1/3ของระยะทางทั้งหมดก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดแซง นะคะ จุดแซง แล้วก็เขาบอกว่า นายกล้าเนี่ยไปถึงเมือง B ในขณะที่นายเก่งเนี่ยเดินทางได้เพียง3/5ของระยะทาง ที่เหลือจากจุดที่แซงนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะไม่นับนะคะ ตั้งแต่ A ถึงจุดที่แซงเนี่ยเราจะนับตรงนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ3/5ของระยะทางที่เหลือ เรารู้นะคะว่าตรงนี้เนี่ยเรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น1/3ของระยะทางทั้งหมด1/3ของทั้งหมดนะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นตรงนี้ แล้วก็จากนั้นนะคะเราก็จะแบ่งอีกก็จะเป็น3/5ของระยะทางที่เหลือ ก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ เป็น3/5ของระยะทางที่เหลือ อันนี้ก็คือจะเป็นนายกล้าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นาย ตรงนี้เป็นนายเก่งนายเก่ง แล้วก็ นายกล้าจะอยู่ที่เมือง B แล้วนะคะ โอเค จะได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราจะมาหาระยะทางตรงนี้ก็คือ3/5ของระยะทางทั้งหมดเนี่ย สังเกตเห็นว่าตั้งแต่ระยะทางตรงนี้นะคะ จะรวมกันได้เป็นเศษ2/3ของระยะทางทั้งหมดนั่นเอง แสดงว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นเศษ2/3คูณ เป็นเศษ3/5ของเศษ2/3นั่นเองนะคะ โอเค ตัดเลข3ไปก็จะเหลือเป็นเศษ2/5ของระยะทางทั้งหมดนั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นเศษ2/5ของระยะทางทั้งหมดนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ เขาบอกว่านายเก่งเนี่ยจะต้องเดินทางไป อีก80กิโลเมตรนะคะ จึงจะถึงเมือง B ตรงนี้แสดงว่าเราจะได้ว่าระยะทางตรงนี้เนี่ย ส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็น80กิโลเมตรนั่นเองค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ระยะทางตั้งแต่ A ถึงที่นายเก่งขับอยู่เนี่ย เมือง A ที่คือถึงที่นายเก่งขับอยู่นะคะ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ โอเค มาดูกันนะคะ ก็จะได้ตรงนี้เนี่ยรวมกัน A ถึง นายเก่งมาเมืองนะคะ อุ๊ย ถึงนายเก่ง เราก็จะได้ว่าจะมีระยะทางรวมทั้งหมดนำเศษ1ส่วน3บวกเศษ2ส่วน5นะคะ ก็จะได้เป็นทำส่วนให้เท่ากันเป็น15นะคะ ก็จะได้เป็น5บวกกับ6นั่นเองนะคะ จะได้เป็นเศษ11ส่วน15ของทั้งหมดนั่นเองนะคะ ระยะทางทั้งหมด เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเหลืออีก เศษ4ส่วน15นั่นเองนะคะ80กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับเศษ4ส่วน15ของระยะทางทั้งหมด แสดงว่าเราจะมาดูกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น4ส่วนเท่ากับ80นะคะ80กิโลเมตร ดังนั้น มีทั้งหมด15ส่วนนะคะ ระยะทางทั้งหมดจะได้เป็น ตรงนี้เนี่ยคูณ20ไป ดังนั้นด้านนี้นะคะก็จะต้องเป็น15คูณกับ20ก็คือจะได้เป็น300กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ300กิโลเมตรนะคะ